สวัสดีครับ วันนี้มีนาฬิกามือสองมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับนาฬิกา timex Expedition เป็นนาฬิกาอนาล็อกแบบเข็มนะครับ สามารถอ่านเวลาได้ง่ายเนื่องจากว่ามีหลักตัวเลขที่มีขนาดใหญ่ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นหลักตัวเลขในหลัก สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีวงเวลาอีกหนึ่งวง เป็นหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากจะแสดงเวลาแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะอ่านค่าวันที่ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนตัวเข็มก็จะมีการแสดงช่องวันที่ให้อ่านให้ดูได้อีกด้วยเนาะ การตั้งค่า การตั้งค่าเวลาเนี่ยก็ดึงเม็ดมะยมสองครั้งเนาะ เพื่อตั้งเวลาแล้วก็ใน ในตำแหน่งแรกเนี่ยจะเป็นการตั้งวันที่ ถ้าเกิดว่ากดเม็ดมะยมเข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการเปิดไฟส่องสว่างเนาะ เวลาเราจะอ่านเวลาในยามค่ำคืนเนี่ยก็สามารถที่จะดูเวลาได้โดยง่าย มาพร้อมกับสายหนังเนาะ สายหนังแท้ รายละเอียดฝาหลังก็จะเป็นชื่อรุ่น Expedition แล้วก็มีบอกว่า Stainless Steel Back ฝาหลัง Stainless Steel แล้วก็มีรหัสตัวเรือนเนาะ ที ดับเบิลยู สี่ บี ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ซึ่งสติกเกอร์ของตัวเครื่องเนี่ยที่มากับตัวเครื่องก็ยังไม่ได้แกะเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรหัสแบตเตอรี่ของตัวนี้เนาะว่าใช้แบตเตอรี่ ซี อาร์ สองพันสิบหก แล้วก็ข้างทางด้านนี้ก็จะบอกว่า water resistant สเปคการกันน้ำอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรเนาะ มาวัดตัวเรือนกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่รวมเม็ดมะยมเนี่ยขนาดอยู่ที่ สามสิบเก้า สามสิบเก้า มิลลิเมตร ถ้าเกิดว่านับเม็ดมะยมไว้ด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม เนาะ แล้วก็ความหนาของตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลลิเมตร ถือว่าบางมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรือนนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ติดต่อไว้ให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ